พี่พงษ์
ครับผม
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ
วงรู
พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
เซราวีเขาออกโลชั่นสูตร
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
ไม่เอา ไม่เอา
พี่ใจเย็นครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้รู้รู้จ๊ะ
รู้ครับ รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
เสือก เสื้อ ไข่ ไข้ ขาว ข้าว ขา ผี
ให้กิ๊กมานอนเฝ้า
เขา
รู้ตัว
เข่า เข้า
ตรฐานนะ
ตระตระมาตระ
ตระ อืมมาตระ
ตระ
มาตรา
เอ่ออะไรนะ มันดื้อมันรั้น จะเอา จะเอา จะเอา
จะเอา จะเอา จะเอา
จะเอา จะเอา
ใจดันทุรัง มันดื้อมันรั้น จะเอา
จะเอา จะเอา
จะเอา จะ
ตาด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 า
ดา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 ลือ
จะเอา จะเอา
เอ่อจะ
เออ
จะเอา
เอา
จะเอา
จะเอาหวัดหวาดคำ
จะเอา จะเอา
อืม
จะเอา
อืม
จะเอา
หยุดนะมาหลบหลังผมครับป้า คุณทำงานกับผมมานาน ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายไร้ความเมตตาแบบนี้
คุณเอกคะ ก็อีแก่เนื้อตัวสกปรกเหม็นสาบแบบเนี้ย จะให้มาอยู่ในรีสอร์ทเราได้ยังไงล่ะคะ
คุณก็เลยคิดจะตีคนแก่ที่น่าสงสารด้วยไม้กวาดแบบเนี้ยเหรอ ผิง คุณต้องถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนอ่ะ คุณถึงได้กล้าทำแบบนี้ ฮะ
คุณเอกคะ ที่ผิงทำอยู่เนี่ย เพราะว่าผิงพยายามที่จะดูแลรีสอร์ทให้คุณเอกนะคะ
อย่ามาแก้ตัว เพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย คือคุณกำลังจะทำร้ายร่างกายคนชรา แล้วถ้าผมคิดไม่ผิดนะผิง คุณก็ทำร้ายร่างกายป้าคนนี้ด้วยใช่ไหม
หนู หนูก็แค่
จำไว้นะผิง คนที่เนื้อตัวสกปรก มันไม่ได้น่ารังเกียจเท่ากับคนที่จิตใจสกปรกแบบคุณ และผมก็รับพฤติกรรมของคุณไม่ได้จริงๆผิง ผมขอไล่คุณออก ต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานที่นี่อีก
คุณเอกคุณเอกทำอย่างนี้ก็ผิงไม่ได้นะคะ
ช่วงต่อไปเทศ
ถ้าผิงตกงานตอนนี้ผิงต้องแย่แน่เลยอะค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ผมไล่คุณออก นี่ ถ้าคุณยังไม่หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้นะ ผมจะแจ้งตำรวจจับข้อหาทำร้ายร่างกายคนชรา คุณก็รู้นี่ผิง ว่ารีสอร์ทของผมมีกล้องวงจรปิดเต็มไปทั่วหมดอะผมมีหลักฐานมัดตัวคุณนะผิง
อย่าอย่าแจ้งตำรวจนะคะ คุณเอก ผิงยอมแล้วก็ได้ค่ะ ผิงไปก็ได้ค่ะ
เชิญ
ครับ
ไอ้ขี้โกง
อะไรก็ว่าไทเทเนียม
แกว่าใครโกง
ก็แกที่เวไง
ได้เรื่องไหมไหม
ได้สิ แอนมาดูนี่
ไหน
นี่ไง
โอ้นี่ แกฟังเพลงหรือเปล่าเนี่ย
แกโกงลูกค้าทุกคนเลยนะเนี่ย
ตัวกอดูเอามาดูแล้วมาดูแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ไอ้คนฟ้าหน้าเหลี่ยมลุงใจใจวิโทใจพง
โกงตรงไหน แกอย่ามาปากปามนะนี่เอาเชือกผูกไว้ตรงเนี้ยฉันไม่ได้โกงพวกแกหน่อย
ก็ยังมาเกสโนวา ปราบปรามเหรอเกสโนวาอ้าวนวลนวลโยโยจจน
ไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่หว่าอืมไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหน
ไปไหน
อยู่นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
อ๋ออ๋อพี่ครับ ปล่อยผมนะครับ ผมขอโทษนะครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ปล่อยผมนะนะนะ นี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ย เวลาทำผิดนะ ไม่คิด
ได้เวลาลงจากมาภูมิแพ้มาให้แบบนี้เจ๊เจ๊เจ๊โอ้ยแล้วแกให้ดูเพลงตอนนี้นะให้ดูหน่อยให้ไปไปขอเนี่ยโอ้ยพี่ก็เป็นคนร้องครับจะไม่นี่ครับจะไม่พูดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือปีให้ดูนะครับแกไอ้ไปเด้อนะพิสูจน์ก่อนต่อให้เก้าสิบเก้านะครับโอ้
อย่าอย่าแจ้งความเลยนะครับนะ ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ปล่อยผมนะนะสงสารลูกน้องแกเลยนะ
แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอ
เขาไม่มีสิทธิ์จะไปฟ้องร้องอะไรฉะนั้นเพราะ
เขาก็มีสิทธิ์เรียกร้องแกใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ฉะนั้นแกก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกเรา
ถ้าแกอยากเรียกร้องนะ
โดนไปร้องไห้ยังไงที่แย่เอาไปเอเพเดอร์จะไปนั่งข้างหน้าเลยไป
ไปเรียกร้องกับตำรวจนู่นไปเร็ว ไป
ไป
ไปไกลๆเลยไม่ต้องไปเอเพเดอร์อีสานโกรธเบื่อ
ขอร้องนะพี่ปล่อยผมนะ ไป